โอ้โหนี่ท่านรู้ล่วงหน้าหรือไงล่ะ ว่ามันจะเกิดเหตุน่ะ
อืม
ตำรวจสายตรวจ
ค่ะ
ครับ
มาสองนายขับรถติดไฟแดงอยู่แม่เหมือนท่านรู้ล่วงหน้า
โอ้ย ไอ้โจ้ไอ้โจ้ ไอ้ โจ้ใส่ตัวปลอดภัย ไอ้โจ้ใส่ตัวปลอดภัย ไอ้โจ้ ใจดีน้องน้องตั้งสตินะน้อง ไอ้โจ้ใส่ตัวปลอดภัย แม่โจ้เรียกกู้ชีพแม่โจ้เปลี่ยนวสี่สิบ จักรยานยนต์เปลี่ยนแยกทุ่งหมุนน้อยเปลี่ยนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเปลี่ยนหนึ่งราย
นี่ไงครับที่เบิร์ตบอกครับโอ้โหสายตรวจรู้หรอเปล่าหรอกท่านก็มาติดไฟแดงอยู่
อ๋อ
สิบตำรวจเอกกฤตพลมหายศแล้วก็สิบตำรวจโทตรีนารายแปลงฝันแปลงฟั่นขออภัยนะครับเป็นตำรวจสภ.แม่โจ้ ขับรถสายตรวจมาจอดติดไฟแดงอยู่นะครับวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาชนโครมก็ให้ครับเสาไฟกลางถนนทำไมนะน้องเอ้ยทำไมมาชนล่ะ นะ ท่านสองคนก็รีบลงไปช่วยคนเจ็บครับคุณผู้ชมครับวัยรุ่นคนนั้นเจ็บสาหัสครับเลือดออกเยอะเลยฮะ
โอ้นิ่งเลยอะ
โอ้ยดอมที่ท่านจับหัวอยู่คนหนึ่งอะเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอะ
กะโหลกเปิด
โอ๊ย
เออตีสามแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
โอ้ ที่เห็นนั่นเลือดหมดเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยดูดิเลือดเนี่ยครับจุดเกิดเหตุคือแยกครับเป็นแยกจราจรทุ่งหมื่นน้อยที่สันทรายเชียงใหม่ ตำรวจก็รีบปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจเลยเพราะว่ามีแผลเปิดที่ที่หัวอย่างที่เบิร์ตบอก กู้ภัยแม่โจ้มาถึงครับพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลครับล่าสุดล่าสุด
เป็นยังไงพี่
น้องก็พ้นขีดอันตรายดอมโอยดีใจกับเองด้วยไว้น้องนะแต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเดี๋ยวชนยังไงค่อยว่ากันเอาชีวิตให้รอดก่อน นะครับนี่แหละครับเป็นอุทาหรณ์เพราะว่า รายงานข่าวบอก น้องคนนี้น่าจะไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ไอ้ที่เจ็บมากถ้าสมมุติว่าสวมหมวกกันน็อก อาจจะเจ็บน้อยกว่านี้
ครับ
กะโหลกอาจจะไม่เปิดอาจจะแค่หัวแตกหรืออะไรหรือเปล่านี่เป็นการคาดการณ์แต่อย่างอย่างไรก็ตามถือเป็นอุทาหรณ์เรื่องการสวมหมวกกันน็อกครับ